สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ OverTopup จัดโปรโมชั่นสำหรับเกม Ninokuni Cross World ครับในราคาแพ็กราคาโปรครับจะเป็นช่องสีแดงครับผมและก็จำนวนไดอาที่เราจะได้ครับดีกว่าที่เราจะไปเติมเองถูกปลอดภัยสะดวกครับติดต่อที่ Line หรือว่า Facebook ครับมีลิงก์ที่ใต้คลิปกดกันเข้าไปได้เลยครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆครับพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับมาทำการจัดเซตนะครับในส่วนของว่าจัดเซตอะไรใช้ฟาร์มครับจัดเซตอะไรในการฟาร์มมอนนั่นเองครับเริ่มแรกครับเพื่อนๆต้องมาทำการจัดเซตก่อนนะครับเข้ามาที่ตัวละครครับผมแล้วก็เข้ามาที่ตรงคำว่า deck นะครับพอเข้ามา deck เนี่ยเพื่อนก็สามารถคลิกตรงนี้ครับให้เป็นเลขได้นะครับว่าเราจะจัดเซตยังไงนะครับว่าให้อยู่ในเลขไหนทีนี้เรามาดูในส่วนของว่ามันจะมีเซตหลักแล้วก็เซตแต่ละธาตุนะครับซึ่งผมทำไมผมถึงจัดเซตว่ามีเซตหลักด้วยเซต ธาตุด้วยนะครับซึ่งเซตธาตุเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเราจะเอาไปใช้ในส่วนของการฟาร์มมอนนะครับแล้วก็ตีบอสแต่ว่าเซตฟาร์มหลักเนี่ยเราจะเอาไปใช้ในส่วนของ PVP นั่นเองครับอ่ะผมจะจัดยังไงนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าผมจะไฟเนี่ยผมก็จะจัดประมาณนี้ครับผมก็จะเอาอาวุธหลักเนี่ยถ้าสำหรับสายฟรีเลยนะครับสายฟรีเนี่ยก็คือผมน่าจะคิดว่าทุกคนน่าจะได้อาวุธ4ดาวอยู่แล้วใช่ไหมได้จากการการันตีครับนะครับแล้วก็ในการสุ่มบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าถ้าสายลุงเนี่ยขอไม่พูดก็แล้วกันนะครับถ้าสายลุงมัน ต้องใช้งบประมาณในการเติมไปสุ่มนะครับเดี๋ยวเราพูดในส่วนของสีดาวแท้แล้วกันนะครับในส่วนของสีดาวแท้เนาะ ผมจะใช้เป็นอาวุธหลักนะครับก็คือสีดาวแท้ในส่วนของการฟาร์มผมก็จะใช้แค่3ดาวนะครับแต่จะทำให้เป็นสีดาวปลอมหรือเราจะขึ้นก็ได้ไม่ขึ้นก็ได้ครับแล้วแต่เรานะตามงบประมาณหรือทรัพยากรที่เรามีครับในส่วนของ3ดาวเนี่ยนะครับที่ผมทำก็คือผมจะทำการปลุกพลังหรือ awake ของมันขึ้นนะครับเนี่ยเห็นไหมของผมก็จะขัดประมาณ9นะครับอยากจะขัดให้มัน10นะ <laughs> แต่ คืองบประมาณไม่พอนะครับก็เลยไม่สามารถที่จะขัดมันขึ้นไปได้นะครับ แต่ก็ต้องทำใจเนาะแต่ว่าถ้าเราดูส่วนนี้นะครับทำไมผมถึงจัดว่าเอา3ดาวมาเป็นรองใช่ไหมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ได้สีลุ้งเนี่ยอันนี้ก็โชคดีไปนะครับสีลุ้งแต่ว่าปัญหาก็คือถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยใช้สีลุ้งมันจะยากนะครับเพราะว่าเวลาเราเอามาเอาเวกเนี่ยโอ้โหแทบจะหายากมากนะครับถ้าจะหาสีลุ้งอีกธาตุเดียวกันแล้วก็เอามาเอาเวกเนี่ยเป็นขั้นเนี่ยยากนะครับผมแนะนำว่าถ้าเราเป็นสายฟรีจริงๆครับเราใช้แค่4ดาวครับแล้วก็บางทีเราอาจจะไปการันตีนะครับได้อาวุธชนิดเดียวกันเนี่ยเราก็เอามาเอาเวกได้นะครับพอ มันเอามา awake นะครับอาวุธหลักของเรา มันก็จะเปิด orb นะครับ orb สำหรับ awake เนี่ยถ้าเป็นธาตุไฟเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มปริมาณ damage นะครับในการโจมตีพื้นฐานก็คือตีปกตินะครับมันก็จะเพิ่มขึ้น 16.5% ถือว่ามันเยอะมากๆนะครับ และทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวต่อมาก็คือผมใช้ธาตุไฟนะครับ3ดาวก็คือผมจะ awake หรือ ปลุกพลังมันนะครับเพื่อที่ให้ขั้นมันปลดล็อกค่า orb ให้หมดนะครับก็เราดูตรงนี้ได้นะครับเราควรที่จะ awake ถึงไหนนะครับสำหรับ3ดาวนะมันถึงจะไม่เปลืองงบเราก็เช็คตรงนี้ได้ครับว่า ถ้าเราเอา awake ไปกี่ขั้นนะมันถึงจะปลดเพื่อนๆก็จะเห็นนะขั้นที่7นะครับก็ awake ถึงขั้น7ก็ได้นะครับมันถึงจะไม่เปลืองนะ แต่ว่าผมนี่อยากทำให้มันสุดละกันนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าผมได้สีรุ้งมา1ผมก็ไม่ได้ใช้นะ <laughs> ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ามันหามา awake ยากนะผมก็ใช้4ดาวนี่แหละนะเพื่อที่จะเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าเอา3ดาวมาทำการ awake เพิ่มดีกว่านะครับเพื่อที่จะเพิ่มค่า status ในการเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟนะ อันนี้ก็คือเซตในการตีมอนนะครับต้องย้ำเพื่อนๆก่อนนะครับนี่คือเซตในการตีมอนของผมถ้าผมจะใช้ ตีธาตุไม้นะครับผมก็จะเอาธาตุไฟนะและทีนี้นะครับเรามาดูว่า อีกอาวุธหนึ่งเราควรใส่อะไรนะครับผมแนะนำว่าให้เราเอาอาวุธ4ดาวที่แรงที่สุดนะอาวุธ4ดาวธาตุอะไรก็ได้นะครับที่แรงที่สุดแต่ว่าเราต้องเลือกก่อนนะครับว่าเราจะเอาค่า orb ตรงนั้นนะมาใช้ยังไง สมมุติว่าของผมนะครับผมใช้ธาตุไม้4ดาวนะครับผมต้องการ orb ตรงนี้ครับมา orb ตรงนี้มาใช้นะครับเพื่อที่จะให้เราฟาร์มง่ายขึ้นก็คือเพิ่มปริมาณ damage skill นะครับถ้าเป็น4ดาวของธาตุไม้นะมันก็จะให้ค่า orb ตรงนี้ครับเวลาเราเอาเวขึ้นนะเราก็จะได้ค่า orb damage skill นะครับเพิ่มขึ้นเยอะนะถือว่าเยอะนะครับเราก็สามารถเช็คตรงนี้ได้ครับว่าถ้าเราเอา awake ไปแล้วเนี่ยมันจะปลดอะไรบ้างแล้วก็เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเห็นไหมโอ้โห แล้วถ้าสายฟรีเนี่ย เวลาไหนนะครับเผื่อจะหาดาบ <laughs> มาทำการ awake ขึ้นมาขนาดนี้ได้นะโอ้โหถ้าได้ขนาดนี้ครับสุดๆนะผมว่าเนี่ยเพิ่มปริมาณ damage critical เนี่ยสำคัญมากๆนะครับถ้าเราจัดแล้วก็ยัดเข้าไปลง PVP นี่ ถือว่า work มากๆนะครับเพราะว่า เราดูตรงนี้ได้นะครับในส่วนของธาตุไม้เนี่ยผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถจัดเข้าไปในเซตของ PVP ได้ครับเพราะว่ามันเพิ่มปริมาณ damage skill พื้นฐานนั่นเองครับผมนะก็คือ skill ทุกอย่างนะครับที่เราใช้เนี่ยมันจะแรงขึ้นถ้าเราเอาธาตุไม้แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของธาตุน้ำนะครับ ผมต้องเข้าไปตรงสมุดนะเพราะว่าผมไม่มีสีดาวธาตุน้ำนะครับเราเอามาดูธาตุน้ำแล้วกันนะครับถ้าเป็นสีดาวเนาะสีดาวเนี่ยค่า orb นะครับถ้าเราปลดค่า orb ของมันเราก็จะได้ในส่วนของเพิ่มปริมาณ damage skill พิเศษครับ 15% มันขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆนะจะใช้ในส่วนของ skill ไหนนะครับ skill ไหนมากกว่านะแต่ว่าในการจัดเซตฟาร์มเนี่ย skill พิเศษนะครับต้องขอพูดตรงนี้ก่อน skill พิเศษก็คือข้างล่างนะครับข้างล่างมันจะแรงขึ้นนะถ้าเราใส่เซตน้ำนะครับเข้ามานะมันจะแรงมากขึ้นนะครับอันนี้ผมเซตน้ำดีกว่าพอทีนี้เราเข้ามาใน ตรง deck ใหม่นะครับเข้ามาตรงเซตไฟก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นเซตไฟนะครับเซตไฟผมจะฟาร์มมอนในของธาตุไม้อย่างเงี้ยผมก็จะจัดเซตประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ มันก็จะดีนะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมจะทำเซตน้ำนะครับเซตน้ำก็เพื่อนๆก็ดูได้นะครับนี่นะผมไม่มี4ดาวนะครับผมก็เลยใส่แค่3ดาวนะครับเอาเวกแค่ขั้น7นะเพื่อให้มันปลด3ช่องนะครับก็พอประมาณนี้ครับผมเพื่อที่จะรอ4ดาวมาใส่นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมี4ดาวนะครับเพื่อนๆก็จัด4ดาวแล้วก็น้ำ3ดาวอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็อีกธาตุหนึ่งก็เพื่อนๆจะเอาอะไรแรงๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหรือจะจัด4ดาวธาตุไม้หรือว่าเซต4ดาวไฟก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าอยากจะให้ความแรงมันไปทางไหนมากกว่านั่นเองครับสำหรับเซตน้ำนะครับผม PVP นะครับเดี๋ยวผมจะจัดเซต PVP ไว้เซตนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะครับเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะเป็น PVP อย่างนี้นะครับ PVP นะ กด PVP นะครับโอเคเดี๋ยวจะติดตั้งพิเศษไปก่อนแล้วกันครับผมนี่ แล้วก็เดี๋ยวติดตั้งพิเศษให้ทั้งหมดก่อนครับเดี๋ยวพอดีผมปล่อยฟาร์มอยู่นะกลัวมันไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวจัดไปก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน PVP ครับผมแนะนำเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยคือเราต้องเลือกอาวุธนะครับอาวุธหลักที่เราทำให้แรงที่สุดคืออาวุธไหนนั่นเองครับเอาไว้เป็นเอาตัวนั้นเป็นตัวอาวุธหลักนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยผมเน้นไปทางอาวุธไฟนะครับที่ผมบูตมันมาคือมันแรงที่สุดที่ผมมีนะผมก็จัดไฟเข้าไปนะครับผมก็จัดไฟเข้าไปนะตัวอาวุธรองนะครับสำหรับเซต PVP อาวุธรองเนี่ยมันจะมีอยู่2ช่องใช่ไหม2ช่องที่เราจะใส่คือผมแนะนำว่าอย่าไปใส่ธาตุที่เหมือนกันนะครับสมมุติว่าอาวุธหลักของเพื่อนๆเนี่ย มันจะแตกต่างจากตัวเซตฟาร์มมอนนะครับสำหรับเซต PVP ก็คือหมายความว่าใส่4ดาวให้หมดทุกช่องครับผม อย่างเช่นไฟตัวนี้นะครับมัน3ดาวผมไม่ได้ใช้ธาตุไฟในการที่จะไปตี คนใน PVP นะครับเพราะว่าอะไรครับชุดเกราะของ ในส่วนของชุดเกราะเนี่ยมันไม่มีค่าเกี่ยวกับธาตุนะครับมันไม่มีค่าเกี่ยวกับธาตุซึ่งพลังธาตุเนี่ยมันจะใช้กับคนไม่ได้นะครับมันจะใช้กับคนไม่ได้นะ เราก็เลยไม่จำเป็นนะครับต้องเอาอาวุธรองที่เป็นธาตุเดียวกันมาใส่เราก็ใส่4ดาวเลยนะครับถ้าใครมี4ดาวนะครับก็ใส่จัดเข้าไป3ช่องนะครับให้มันเต็มเลยนะครับมันก็จะบูสต์พลังของเพื่อนๆให้มันแรงมากขึ้นได้นั่นเองครับผมนะก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการที่เราจะเอาไปต่อสู้ PVP นะครับแต่ว่ามันจะมีอีกแบบโหดๆนะครับถ้าใครมีงบหรือใครดวงดีนะครับนี่มันจะมีเซตตรงนี้ครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับในส่วนของอาวุธมืดครับ อาวุธธาตุมืด ถ้าใครนะครับมีสีรุ้งนะใส่เข้าไปเลยนะครับเป็นอาวุธหลักไปเลยเพราะว่าธาตุมืดสีรุ้งเนี่ยมันจะมอบปริมาณ damage ให้แก่ผู้เล่นครับให้กับเราเองนะครับ 12.5% ครับ damage ของเรามันจะเพิ่มขึ้นทำไมเพื่อนๆเห็นว่าคนที่ อันดับ PVP สูงๆเนี่ยทำไมต้องใส่ธาตุมืดนะครับนี่ก็คือเหตุผลนะสำหรับคนมีงบจริงๆนะครับหรือว่าสายเติมจริงๆนะแต่ว่าสายฟรีเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงครับแต่ถ้าเรามีดวงเนี่ยโอ้โห บอกเลยนะครับถ้าใครมีดวงนะได้มืดนะครับสีรุ้งเนี่ยก็จับเป็นอาวุธหลักไปเลยครับอาวุธรองเนี่ยก็เพื่อนๆเลือกเอานะครับว่าจะใส่อะไรนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยผมก็จะเอาความแรง skill นะครับความแรง skill ตรงนี้นะเข้ามานะครับก็คืออาวุธธาตุไม้สี่ดาวผมจะยัดเข้าไปและทีนี้ถ้าผมมีนะครับในส่วนของอาวุธสี่ดาวธาตุน้ำเนี่ยผมก็จะยัดเข้าไปอีกนะครับแต่ว่าผมไม่มีสี่ดาวธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมก็เลยว่าเอาอาวุธ3ดาวธาตุไฟนะครับเอา แค่ค่า off 2ค่าเนี่ยนะ <laughs> ผมเอาแค่ค่า off 2ค่านี่ก็พอนะครับเพราะไม่มีอาวุธน้ำสี่ดาวนะถ้าผมมีอาวุธน้ำสี่ดาวผมก็จะยัดเข้าไปเพราะมันจะเพิ่มความแรงในของ skill active พิเศษนะครับข้างล่างนะมันก็จะแรงมากขึ้นนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะ adapt แล้วกันแต่ว่าในส่วนตัวของผมนะครับถ้าผมลง PVP ผมก็จะใส่ประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของสร้อยเนี่ยมันก็จะมีสร้อยนะครับ สร้อยที่ มันจะโยงเชื่อมโยงกันกับพลังของ Emergent นะครับสร้อยนะเนี่ยอย่างเช่นของผมนะครับถ้าผมเอา Emergent ธาตุไฟนะครับลงไปต่อสู้ใน PVP เนี่ยผมก็จะเพิ่มในส่วนของตรงนี้นะครับสร้อยของ Emergent ธาตุไฟนะครับมันจะเพิ่มธาตุไฟให้กับ Emergent ของผมเนี่ย 6% นั่นเองครับสร้อยแต่ละสร้อยนะครับเพื่อนๆก็ได้จากการลงบอสอยู่แล้วนะครับก็เปิดกล่องกันได้หรือว่าไปฟาร์มนะครับมันก็จะ drop มาสร้อยแต่ละสร้อยนะมันก็จะมีสร้อยธาตุไม้ก็มีนะครับนี่สำหรับตัวนี้นะให้ damage Emergent นะครับธาตุไม้ 5.5% เพื่อนๆก็ไปทำการ awake หรือ ไปจัดเซตให้มันดีๆนะครับสำหรับในการลง PVP เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ข้อมูลไหนนะครับที่ผมให้แล้วผิดพลาดหรือข้อมูลไหนที่ขาดนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับกดคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเพื่อที่จะเป็นผลเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะครับให้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนและถูกต้องมากขึ้นนั่นเองครับ